สวัสดีครับ วันนี้เราก็ มาดูด้วยผู้ติดตามจะอยู่ไหมว่าผม หายไปหลายวัน แล้วก็ เข้า YouTube ไม่ได้ด้วย YouTube มีปัญหา ก็เลยโทรศัพท์ก็พังด้วยจะเปิดมาดูว่า ผู้ติดตามจะยังอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า นะฮะเดี๋ยวเข้าไปที่ YouTube ก่อนเนาะ เข้าไปที่ YouTube ก็จะเป็นช่องของเราเนาะไปดูช่องของเราก่อน ช่องของเรา ไม่มีใครมาเปลี่ยนนะฮะก็มีเหมือนเดิม วิดีโอนะฮะ ถ้าไม่ใช่เจ้าของช่องจะเข้าไม่ได้นะครับ เหมือนเดิมหมดนะฮะ ต่อไปเราจะมาดูผู้ติดตามนะฮะ ผู้ติดตามยังอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าไม่รู้หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อย่างนี้หรือเปล่า จะไปดูนะว่าจะยังอยู่ไหมหมื่นกว่าคนเนี่ย ทำได้10,000กว่าคนนี่แหละแต่ไม่รู้เท่าไหร่แต่เราจะเข้าไปที่ YouTube Studio นะฮะ ตัวนี้ นี่ยังอยู่ครับไม่ได้ไปไหนฮะ ยังอยู่เหมือนเดิม ผู้ติดตามก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้จะเป็นการเปิดรับรายได้นะครับสวัสดีคุณไปเรื่อยเขาก็จะพูดอย่างนี้นะครับ เราต้อง ทำตามขั้นตอนให้หมดนะฮะว่ามีผู้ติดตามกี่คนกี่คนแล้ว แล้วก็ชั่วโมงก็จะมี แบบนี้นะถ้ามันผ่านช่องนี้เขาก็จะผ่านเกณฑ์นะฮะ อันนี้คือบอกเป็นวิทยาทานเฉยๆอันนี้ ยอดดูของผมนี่มันลดลงมานะจากที่ผม ไม่ได้ ทำคลิปมาประมาณ9วัน เนี่ยประมาณเนี้ยอาทิตย์กว่าๆที่โทรศัพท์เครื่องนี้พังนะฮะ ชั่วโมงลด ยอดดูลดนะฮะแต่ผู้ติดตามเพิ่มครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ